สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ร้าน Jumbo A นะครับ อยู่กับพี่อานนท์คนเดิมนะครับผม
ครับ ก็วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของ STANLEY FATMAX นะครับผมที่ตอนนี้ก็คือจะเป็นซีรีส์ที่มีในท้องตลาดแล้ว
คร่าวๆมีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะไล่จาก งานหลักก่อนนะครับผมจะเป็นพวกสว่าน
สว่าน ขออนุญาตย้ายฝั่งก่อนนะ
ครับผม ครับตัวนี้สว่านกระแทก อันนี้สว่านไฟฟ้าครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไขควง Impact
พวกนี้ก็เป็นของที่ใช้ในบ้านทั่วไปใช่ไหมมีสว่านสว่านกระแทกไขควงอะไรอย่างนี้เนาะครับผม
ใช่ครับผม ก็งานพิเศษพวก multi-tool งานอเนกประสงค์
ครับผม
ขัดตัดเจียซ้อร่องเงี้ยผมก็จะได้หมดแล้วก็บล็อกไร้สายครับผม
หมดเลย ตัวนี้กี่นิวตันครับพี่
บล็อกไร้สายตัวนี้370ครับผม แล้วก็เป็นเครื่องเจีย ที่ใช้แบตร่วมกันนะครับ FatMax ตัวแบตเตอรี่ของ FatMax เนี่ยก็จะมีเป็น
ครับผม
2 แอมป์เป็น
แบตของเขา
4 แอมป์แล้วก็สูงสุดถึง 6 แอมป์เลยนะครับผม
6 แอมป์คือใหญ่ที่สุดที่มีตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็งานทั่วไปก็จะมีพวกจิ๊กซอว์แล้วก็จะเป็นโรตารี่3ระบบเลยนะครับผม
วิ่งเร็ว คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ของสแตนเล่
ครับอ๋อเรามีตัวไฮไลท์ครับผม ตอนนี้เราจะมาทดสอบ มีเพิ่มเติมก็คือจะเป็นเลื่อยวงเดือน แล้วก็จะเป็นแท่นตัดองศาสไลด์ครับผม
องศาแสดงว่าวันนี้พี่จะมาลององศากับวงเดือนให้ผมดูใช่ไหม
ใช่ครับผม วงเดือนเนี่ยก็จะเป็นรุ่น SCC 500 นะครับผม
SCC 500 นะครับเป็นมอเตอร์แปลงถ่านหรือ
ครับผม
brushless ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้จะยังเป็นแปลงถ่านอยู่ครับผม
แปลงถ่านอยู่นะครับยังไม่มี
ครับผม
brushless มาใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วมาดูองศากันบ้างครับพี่
ครับ แล้วก็เป็นองศานะครับผม ตัวนี้จะขนาด 7 นิ้วครับผม
องศา7นิ้วมาตรฐานใช่ไหมครับ
ขนาด 7 นิ้วมาตรฐานรูทั่วไปครับผมรู 20 มิล หาใบง่ายครับผม ใช้ใบกับเลื่อยวงเดือนได้ปกติเลยครับผม จะมีที่ปรับองศาตรงท้ายด้วยครับผม ปรับสูงสุดได้ 45 องศาครับผม เนี่ยตัวสเกลเอียงนะครับผม
45 องศา
แล้วก็จะมีปรับฐานสูงสุดเนี่ยได้ถึง 47 ครับผม
โอเคครับผมทีนี้พี่จะมาลองตัดไม้ไม้นี่เป็นขนาดหน้า 3
ครับ 3 นิ้วครับผม ขนาด 3 นิ้ว งั้นเรามาลองกับแท่นองศาก่อนนะครับผม ตัวนี้แบต FatMax นะครับผม
แบตใช้เป็นกี่ขนาดกี่แอมป์ครับ6แอมป์ใช่ไหม
ครับใช้ 6 แอมป์ครับผม แบตเตอรี่ก็เต็มปกตินะครับผม
ชาร์จมาเต็มนะครับทีนี้เรามาลองกันดีกว่าครับ
นี้อันนี้เปิดแล้วนะ แต่มองไม่เห็นว่ากลางวัน
โอเคครับ
แล้วก็ตรงนี้สไลด์ได้นะครับผม แล้วเวลา run ก็ run เครื่อง แล้วก็สับหลอก
มาครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 3,800 รอบ แต่งานที่ออกมาก็เนียนปกติเลยครับผม อันนี้คือตัดแบบ 90 นะครับผม ก็งานหลักๆก็ประมาณนี้ เพราะตัวนี้จะเป็นงานนิยม
ทีนี้
ตัวไม้ที่ตัดทั่วไปที่ใช้เยอะครับผม
ที่ปกติใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้ผมอยากดูว่าถ้าตัดองศาเนี่ย
ครับผม ครับ
เอาสัก30คลิปไหม
งั้นเราเอียง2แบบนะครับ เอียงที่ฐาน 30 นะ
เอียงข้างล่างก่อนแล้วเราค่อยเอียงข้างบนใช่ไหมครับ
ฐาน ครับผม ปรับเอียงดูครับผม
ทีนี้พี่เขาจะปรับเอียง30ข้างหลัง
เอียงตรงฐาน มาที่ 30 องศา
แล้วก็หมุนล็อก safety เช็คดีๆก่อนเราเริ่มใช้งานใช่ไหมครับ
ครับผม ล็อกให้แน่นครับผม
ได้แล้วทีนี้เราจะมาลองดูองศา
เราก็รันให้ได้รอบก่อนนะครับผม
โอ้ จิบจิบเลยนะครับ
คลิปเลยครับผม
เรื่ององศาเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูวงเดือนกันดีกว่า
ครับแล้วก็ใช้แบตก้อนเดียวกันเลยครับผมครับ
ของสแตนเล่นี่คือใช้ร่วมกันได้เลยใช่ไหมครับแบต
ได้ครับผม
ใส่แบตก็ใส่ได้เลยนะครับไม้เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นกรีดร่องให้ผมดูแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยว
ได้เลย
ลองซอยดูนะครับผม
นะครับ
เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับผม
กระเด็นเลยครับ ซากกระเด็นเลยครับ
โอ้
ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูลายนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆมีอะไรอยากฝากบอกลูกค้าที่
ครับผม
อยากมาลองใช้ FatMax ไหมครับพี่
สำหรับตระกูล FatMax ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับผมเหมาะสำหรับช่างทั่วไปช่าง DIY ที่ราคาประหยัดแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับผม
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ DeWalt อยู่แล้วนะก็เป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ